ทีนี้ก็รอครับ มาแล้ว
Wait a minute.
โอ้ยรู้ดีจังวะเฮ้ย go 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 โอเค เรียบร้อยเนียน Let him pass. Let him pass. โอเค ฝากทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้กันด้วย แน่รู้ดี รู้ดีจริงๆ The bridge is here. โอเคปาเนียน โอ้ฟัก โอเค นั่นได้ผล3หยิบ4ไปหลบเร็วไอ้สัส อุ้ย อุ้ย ได้คันหนึ่ง โอเคเนียน นั่นแหละ เนินนั่น พอมันข้ามเนินมา มันไม่เห็นเนินครับ แผนฉลาดไหม อย่าฉลาดที่สุดที่ผมจะคิดได้แล้วไม่มีรถถังมาแล้ว มีรถถังมาแล้วคุณ มาแล้ว เห็นไหม มาจากจุด F เลย มาแล้ว มาแล้ว พุ่งมาแล้ว เฮ้ย อุ้ย สวย คันแรกรอด คันที่สองไม่ อุ้ย
Day 2.
ถอยมา ถอยโดนกล่อง อีกนิดนึง ระเบิดยังอยู่ที่กล่องวะวะ ระเบิดไม่อยู่ที่กล่องละ โอ้โห อุ้ย ระเบิดยังอยู่ที่กล่อง โอเค สวัสดี โอเค โอเค โอ้ยอีกนิดเดียว แม่งเออ เรียบร้อยหนึ่ง โอ้ 2 3โหลด 4ซ่อน นั่นระเบิดผมอยู่นั่น เข้าไปเลยไทเกอร์ เข้าไป เข้าไปเลยพี่ อุ้ย ไม่พังซะงั้น โอ้ย ลาก่อนไทเกอร์นั่นแหละ
Use this!
ไป1 2 3โหลด 4ไปดิตรงไป อุ้ย <laughs> เย้ ไปถนนเส้นเดิมที่เรารัก อุ้ย โอ้โอเคเดี๋ยววาง <sighs> yes สบาย รถมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จี๊ปมาแล้ว โอ้เย่ โอเค สวย อุ้ย ปิดประตู มาครับ ดันมาเลยครับWhat the fuck ไปรีบไปวางระเบิดรีบไปวางระเบิดเร็ววางเพนซ้อนเร็วไปเลยไทเกอร์ ขอให้โดนเต็มๆเหยียบหน่อย ไม่พังอีกทีเดียว
Mayday! Mayday! We're going down!
อีกทีเดียวเพื่อนซ้ำหน่อย นั่นแหละซ้ำหน่อยเพื่อน เป็น อุ้ยสวย อุ้ย อย่าขยับนะจ๊ะ อ่ะ ขยับเลย What do you do? อู้ โอ้ something here ผมเพิ่งมาถึงแล้วมันมีปืนใหญ่ รถถังอะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้ โอ้ โอ้ yeah วางด่วน รถถังมาแล้วเข้าบ้านนั่นกล่องเราอยู่นั่น เหยียบ เหยียบสิ เหยียบเลย เหยียบเลยคามิ นั่นแหละสวย โอ้ yeah ฟาก นิ่งไว้ นิ่งไว้มันไม่เห็น โอเคเพน โอเค ตรงมาอย่าลงน้ำ มาเลยนั่นแหละ นั่นแหละตรงไป วู้สะใจ อุ้ย อุ้ยทำไมสวยแบบนี้เล่า เฮ้ย ขึ้นหน้ามา พี่ขึ้นหน้ามาดิ มาพี่มา มาเลยมาเลยอร่อยครับเฮ้ยตรงมาอีกนิดนึง เออนั่นแหละ เอ้ยตรงมาอีกนิดนึง ตรงมาอีกหน่อยเนี่ยอีกนิดนึงนั่นแหละนั่นแหละ โอ้ยสะใจ โอ้ โอ้ yeah โอ้ yeah อุ้ยเรียบร้อยสวยขอร้านนะครับ